กู้ภัยมาเช้าก็เติมทีอยากให้ชี turn get back ปีนเสาไฟขึ้นไปทีเพราะว่าคิดถึงเธอแวบแวบอยากจะให้เธอคนดีมาดึงพี่ลงแรงแรงแล้วก็หอมแก้มสองทีพร้อมกับตีตูดเธอแป๊ะแป๊ะผมหวังดีไม่มีผมหวังล้วนล้วนนะขอเวลาสักห้านาทีถ้าเกิดคนดีจะบวบบวบและที่ผมปีนขึ้นเสาไฟฟ้าเพราะว่าคิดถึงอยากจวดจวดรีบจวดไปหากู้ภัยด้วยนะเพราะว่าผมคิดถึงเธออยู่มัว
ฉันคิดถึงเธอ คนที่คอยเรียกกู้ภัย ตอนฉันปีนเสาไฟแรงสูง มันคิดถึงเหลือเกิน ไม่มีคนเรียกกู้ภัย ตอนนี้ฉันลงจากเสาไฟไม่ได้ ฉันคิดถึงเธอ คนที่คอยเรียกกู้ภัย ตอนฉันปีนเสาไฟแรงสูง มันคิดถึงเหลือเกิน ไม่มีคนเรียกกู้ภัย ตอนนี้ฉันลงจากเสาไฟไม่ได้
Tak ingat ah. Kalau tengok malam kan. Kalau tengok ah, tak ingat ah.
Ya, ya payah siap dah. Kalau nak nak pandai keluar ni. Kena. Kepala dia belah ni.
แล้วก็ว่า
Ni kena pandai belah ni ah.
สองแน่หรอ Rồi nó kata.
Lepas tu วิธีบอกคอ Tengok tak? Balah balai balai belah ni. Kita kena duduk baik ni.
Oh, okey.
Sebab yang pun gulung belah lagi ah.
สองก็
Ni ah. Ah, tu ada mau pada orang ni. Kalau tengok kita sakit.
Baik, gitu. Ya. Kaki tak mau kita ni.
Ah, kita tu ha.
Okey.